โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยผมต้อนรับสู่ Channel Decklist ซี เอช หรือ GS Rangers นั่นเองนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มาทำตามสัญญาที่ได้ลงไปเพราะว่าอ่าเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะครับ นี่นะ อ่าเป็นนั่นแหละที่เขียนไว้ในชุมชนก็เกินเจ็ดสิบไลค์เดี๋ยวลงคลิปพรุ่งนี้นะครับผมก็ นั่นแหละเออโอเค เออแต่ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะว่าอันนี้ทำก่อนแล้วแต่ว่า ผมว่าช่องผมน่าทำประมาณสามวันเว้นเว้นคลิปนะครับผมไม่ก็ อ่าสองคลิปต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะประมาณนั้นแหละนะ โอเคก็ทำตามที่บอกก็มาเลย สำหรับ Deck Profile Jackknife Dragon World นะครับผมนะ โอเค ตามนั้นนะครับสาย Jackknife Grand Test นะครับนี่สองใบนี้อันนี้ ส่วนตัวซื้อแค่กล่องสี่สิบเก้าบาทก็เก่งอะนะไม่ต้องซื้อกล่องยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทของอันเก่าก็ได้นะครับผม โอเค มาไปเริ่มมาดูกันเลยครับสำหรับใบแรกนะครับก็จะเป็น แน่นอน buddy ของเรานะครับสำหรับ Jackknife Dragon นะครับผมใส่สี่ใบครับ ก็อยู่แล้วเอฟเฟกเข้าสนามมาเอ้ยไม่ต้องเข้าสนามก็ได้เนี่ย เทคจ่ายสอง gauge แล้วก็เอาการ์ดที่ชื่อ Jackknife call ทับนะครับ โอเคใส่มาสี่ใบแน่นอน buddy เพราะเป็นร่างต้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับอันนี้เป็น การ์ดที่เอาไว้ทำ combo กับเมื่อกี้เอาไว้เพิ่ม gauge ได้ทันทีนะครับสำหรับ Jackknife Burn Energy นะครับผมนะใส่มาสี่ใบครับผม อันนี้รหัสไม่เหมือนกันเนาะ วี ที ศูนย์ สี่ กับอ่า เอาเหมือนกันนี่หว่าเอาเหรอ <laughs> แต่มาจากห้าสิบเก้าบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะ โอเคใส่มาสี่ใบเมื่อทับ Jackknife ชาร์จสอง gauge ครับดีมาก ห้ามพลาดใบนี้ต้องมีทุกคนนะครับ Burn Energy สี่ใบครับ แล้วต่อมาครับผมเป็น monster ใบใหม่นะสำหรับกล่อง เอ็กซ์ สอง นะครับสำหรับ Jackknife อ่า Green Sense นะครับ ก็สร้างความเสียหายสองหน่วยนะครับผมนะเออได้รับ Penetrate Double Attack โอเค แล้วก็ใบต่อมาครับอันนี้ มาจาก ดี เอส เอส เนาะเป็น Jackknife Neo Go Liter ครับอ่าเข้าสนามจ่ายสอง gauge ครับ Jackknife แล้วก็ จ่ายสอง gauge จ่ายสอง gauge เพื่ออ่า เพื่อ ทับเป็นโกลิเตอร์นะครับผมนะโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สนั่นเอง ง่ายได้ง่ายได้ แล้วก็ต่อมานะผมจะเป็น วิญญาณวีรชน Jackknife นะครับผมสามใบอันนี้ยัด soul stand แล้วก็บวก power defense อย่างละพันด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับใส่สามพอใครใส่สี่ก็แล้วแต่อันนี้เป็นโครงให้แล้วกันนะครับ ใส่ไปสามใบ แล้วก็อันนี้แน่นอนครับจะก็ต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับ deck นี้ก็ต้องเป็น Jackknife Go Ritter สามใบครับผม ก็ห้าคี Penetrate เมื่อก่อนนี้โคตรเกรียนอันนี้นับเป็น monster นะครับไซส์สาม แล้วก็ต่อมาครับเป็นอาวุธ item นะครับ เป็นดาบสู่อนาคต Jackknife Grand Test นะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ เอฟเฟกต์เทคล่างสุดนะ สร้างความเสียอ่าความเสียหายที่เราได้รับลดลงสองหน่วย คืออันเนี้ยมันสามารถลดละลดได้นะ ที่มันเป็นอันเนี้ยมันต้องเขียนคำว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตสองหน่วยนะครับ จะสามารถลดได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบถ้าเป็น time sale นะครับ ก็จะเป็นจ่ายสอง gauge สองหน่วย เนี่ยถ้าจ่ายพลังอ่าพลังชีวิตสองหน่วยนะครับผม อันนี้จะลดไม่ได้นะ ของแกนเทสต้องมีคำว่าสร้างความเสียหายนะครับ ถึงจะลดได้นะครับ พวก critical ที่ได้รับกับถ้าใน turn ตัวเองอ่ะเออต้องมีคำว่าสร้างความเสียหายถึงจะลดได้นะครับ โอเค ไม่รู้ท่านผู้ชมเข้าใจเปล่า แต่ต้องเข้าใจแหละเออ ก็อย่าไปเล่นผิดกันนะครับนะ ถ้าไม่เข้าใจก็อ่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก็แกรนเทสสามใบครับ ต่อมาครับเป็นหมวดของเวทมนต์นะ ก็แน่นอนเป็นโล่มังกรฟ้าสี่ใบครับ deck นี้จะเน้น gauge สุดๆไปเลย ต้นเกมต้องทำเกมให้ได้นะครับ ต้องเน้นมือ deck นี้ โล่ฟ้าสี่ใบครับ ต่อมาครับเป็นโล่เขียวสองใบนะครับ เอ่อ นั่นแหละ เดี๋ยวไม่มีโล่ใช้นะครับ เออ ไม่มีอะไรหรอก โล่สองใบแค่นั้น แล้วต่อมาครับจะเป็น Jackknife Brave Heart ครับสองใบ มันจ่าย gauge เยอะไง ผมก็เลยเอามาแค่สองใบนะครับ ใครจะใส่สามใส่สี่แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมใส่ไปสองใบนะครับ ต่อมาครับเป็นอ่าจิตต่อสู้กำลับมารตรึงนะครับผม อันนี้อ่าเจ็บหนึ่งหน่วย อันนี้ได้ทั้งลดเลือดด้วย deck นี้ต้องเลือดน้อยๆ แล้วก็ไม่ต้องจ่าย gauge ด้วยนะครับ จับ rest monster เอ้ยจับ rest การ์ดนะครับ ที่มี critical น้อยกว่าอาวุธนะครับ หรือเท่าเท่ากับอาวุธนั่นเอง ซึ่งโกลิเตอร์เนี่ยห้าคีย์เนาะก็น่า rest ได้ทุกใบแหละนะครับ โอเคต่อมาครับเป็น Dragonic Grimoire ครับผม deck นี้ก็ life ส่วนมากจะ life ห้าหน่วยต่ำกว่านะครับผมนะ ตอนทับเป็นโกลิเตอร์ไม่ก็ทับเป็นแกนเทสนะครับ ก็ไล่ไป Dragonic Grimoire ครับผม reset มือได้นะครับเผื่อมือหมดใช้เลยใช้ฟรีๆไปเลยนะครับ Dragonic Grimoire สองใบครับผม แล้วต่อมาครับอันนี้เป็นการ์ดที่โคตรจำเป็นนะครับผมใครมีก็ใส่ซะเลยนะครับสำหรับ Dragonic Charge Plus นะครับ ถ้ามี life ห้าหน่วยต่ำกว่าชาร์จห้า gauge นะครับผมนะครับผมนะบวกไปสาม gauge นะโอเคการ์ดใบนี้ค่อนข้างดีแจ็คไนท์ใช้ gauge เยอะนะครับใส่มาสองใบ แล้วก็ต่อมาครับ deck นี้ต้องใส่แน่นอนสำหรับ Jackknife Gift นะครับผมนะ เทคบนเทคล่างนะครับผม กรุณาอ่านเอาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ็บคอนะครับ อืม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เจ็บคอเล่นๆนะเจ็บคอตอนนี้แค่เจ็บคอจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นเอ่อ Jackknife History นะครับผมอันนี้ผมมีแค่ใบเดียว ใครมีสามก็ใส่ไปสามนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยผมแนะนำให้เป็น อ่า Jackknife Thunderstorm ไปสองใบนะครับ แต่ถ้าใครมี History สามใบก็ใส่สามใบนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ ใส่ พวก Jackknife ไปแทนก็ได้นะครับ จะทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่มีนะ ก็เลยใส่ Thunderstorm ไป สองใบแทนนะครับ โอเค Jackknife History อืม มาจาก ดี บี ที ศูนย์ สาม นะครับ ต่อมาครับเป็น Jackknife Joy ครับผมสามใบ โอเค อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ไปแข่งงานมาเมื่อสองปีที่แล้วมั้งครับนะ โอเค นี่ฟอยล์ค่อนข้างสวยนะครับ โอเค Jackknife Joy ทิ้ง monster นะครับ monster ติดชื่อแจ็คจั่วสองใบ แล้วต่อมาการ์ดใบใหม่ที่โคตรดีและโคตรเก่งสำหรับ Jackknife Statue ครับผม skill text แรกได้ทั้งชาร์จแล้วก็จั่ว text สองได้ search item นะครับ โคตรดี ลดเลือดหนึ่งหน่วยด้วยไม่ต้องจ่าย gauge โคตรดีนะครับผม ใส่มาสี่ใบแน่นอนของดี แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นอ่า Into the Future ครับผมสองใบนะ เอาไว้ทำ combo กับอย่างเช่นหอโซเนี้ย สมมุติแบบมี Grand Test ในสนามนะครับนะ แล้วก็มีการ์ดใบนี้บนมืออยู่ไหนนะ ใบนี้ใบนี้ นี่สมมุติเรามีอยู่สองใบนี้นะครับ เนี่ย มีสองใบเราก็สามารถตีได้สามทีเลยนะครับ อ่ะสมมติอันนี้ตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บสี่รอบ เอฟเฟกต์อันนี้ อ่า Jackknife Spirit นะครับยาโซ stand ตี แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Into the Future นะครับ ถอด soul หนึ่งใบปุ๊บ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ง่ายได้ แล้วก็ stand การ์ดหรือว่า rest ก็ได้นะครับ หรือว่าบวกแล้วก็บวกคีย์อันนี้ด้วย โคตรดีนะครับ เอาไว้ทำ combo กันได้นะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มที่ใบต่อมากันเลยสำหรับใบสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ Time Cell นะครับ สองใบ ก็อ่ะ จะบอกให้รายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับ สำหรับไอ้เจ้า Jackknife Grand Test เนี่ย สร้างความเสียหาย เมื่อเราได้รับความเสียหายนะจะลดลงสองหน่วยนะครับ อย่างเช่น critical ที่ได้รับอ่ะจะลดลงสองหน่วย นะ แต่ว่าไอ้พวกเวทมนต์อ่ะที่ลดเลือดอ่ะมันจะไม่นะไม่รับ text ของ Grand Test นะครับ นี่มันมีคำอันนี้มานะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ต้องจ่ายนะ อันนี้ต้องเขียนอย่างนี้เท่านั้นนะ ถึงจะไม่ได้รับความเสียถึงจะลดได้นะครับ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเรานะครับ แบบนี้ถึงจะลดได้เท่านั้นนะครับ เฉพาะใน turn ตัวเองนะ แต่ใน turn อีกฝ่ายก็ลดได้ทุกทุกครั้งอะนะ ลดได้ทุกอย่างนะครับนะ โอเคก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับการ รีวิว deck profile Jackknife Glitter นะครับผมสาย Grand Test ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวนับให้แล้วกันว่ามีกี่ใบนะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก อ่าโอเค สี่ สี่ อ้าวเดี๋ยวนะอยู่ไหน โอเคอยู่นี่ สี่ สี่ สิบหกครับ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสอง สี่ เก้า สามหก สี่สิบ เป็นสี่สิบ สี่สิบ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้าใบนะครับ ก็อยู่ในระดับพอดีพอดีพอดีนะครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นแจ็คไนท์สายนี้รับประกันว่าเก่งแน่นอนนะครับ แต่ว่า นะก็ใช้พลัง Future Force ไปให้เหมือนทาซุคุนะครับ เน้นก็ใช้ Shining Draw ไปนะครับผมนะ deck นี้ต้องดวงดีเท่านั้นถึงจะชนะได้นะครับผมนะ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับการรีวิว Deck Profile Dragon World สาย Jackknife ครับผมก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลาผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับคลิปหน้าอาจจะรีวิว Dragon Eye นะแต่ว่าถ้าใครอยากได้อะไรมาก็ทิ้งเมนต์เอาไว้ด้านล่างแล้วก็ร้านการ์ดซื้อประจำของผมก็จะเป็น Rzim Card Game ก็ทิ้งใต้ description ไว้เหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเคก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับบูม